สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องมาตราเกย เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เรามาทำความรู้จักกับมาตราเกยกันก่อนนะคะ มาตราเกยคือมาตราที่ตรงตามมาตรา ตรงตามมาตรายังไง เรามารู้จักกันเลยค่ะ มาตราเกยคือคำที่ผสมด้วยสระต่างๆ และมีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ มีแค่ยอยักษ์เป็นตัวสะกดตัวเดียวเท่านั้นนะคะเด็กๆ อ่า มาดูตัวอย่างคำที่สะกดด้วยมาตราเกยกันเลยนะคะ คำที่หนึ่ง คำว่า ยาย เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ว่ามีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกด อ่า คำที่สอง ม้าลาย อ่า ม้าลายนะคะ ให้เด็กๆอ่านตามครูปุ๊กด้วยนะคะ ต่อไป คำต่อไปนะคะ คำว่า ไฟฉาย เด็กๆสังเกตไหมคะไหมคะว่าคำว่าฉายจะมีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกด เด็กๆอ่านตามเลยค่ะ ไฟฉาย คำต่อไป คำว่า พลอย เด็กๆอ่านตามคุกเลยนะคะ พลอย อ่า คำต่อไปค่ะ คำว่า อ้อย อ้อย เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ว่ามีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกด ต่อไป คำว่า กล้วยนะคะ กล้วย คำว่ากล้วยก็จะมีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกดเช่นเคย ต่อไป คำว่า ถ้วย อ่า เด็กๆอ่านพร้อมกันค่ะ ถ้วยนะคะ สังเกตดูนะคะ จะมีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ คำต่อไปคำว่า หอยอ่าคำว่าหอยก็จะมีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกด คำต่อไปคำว่า น้อยนา คำว่าน้อยก็จะมีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกดคำที่มีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกดคือคำที่อยู่ในมาตราเกยนะคะ คำต่อไป คำว่า ใบเตยอ่าใบเตยเด็กๆอ่านพร้อมกันค่ะใบเตยอ่าคำว่าเตยก็จะมีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะเด็กๆอ่าวันนี้เราก็ได้เรียนเรื่องมาตราเกยกันไปแล้วนะคะมาตราเกยคือคำที่ สะกดด้วยตัวยอยักษ์นะคะเด็กๆและเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ